ณ บ้านหลังเล็กแสนอบอุ่น มีแมวน้อยสีขาวราวปุยเมฆ ตาสีฟ้าใสแจ๋ว ชื่อว่าลูก้า ลูก้าเป็นแมวอ้วนขนนุ่ม ชอบนอนขดตัวอยู่บนตักเจ้าของ แต่ในใจของลูก้านั้นกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่ง ลูก้าได้ยินเสียงนกร้องเพลงแว่วมาจากนอกหน้าต่าง เสียงเพลงนั้นไพเราะจับใจ ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้ลูก้าออกไปสำรวจโลกกว้าง ลูก้าตัดสินใจกระโดดลงจากตักเจ้าของ แล้วเดินตรงไปยังประตูบ้านอย่างมุ่งมั่น นี่คือการผจญภัยครั้งแรกของลูก้า เมื่อลูก้าก้าวเท้าออกจากบ้าน แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบขนสีขาว ทำให้ลูก้ารู้สึกอบอุ่นและตื่นเต้น ลูก้าเดินไปตามทางเล็กๆ ที่ทอดยาวเข้าไปในสวนดอกไม้ ระหว่างทาง ลูก้าเจอกับผึ้งตัวน้อยกำลังบินว่อนอยู่รอบดอกไม้ ผึ้งตัวนั้นดูเหนื่อยล้า ลูก้าจึงถามด้วยเสียงใส สวัสดีจ้าผึ้งน้อย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ผึ้งน้อยตอบด้วยเสียงอ่อนแรง ฉันกำลังตามหาดอกไม้ที่มีเกสรเยอะๆ แต่ฉันบินมาไกลมากจนหมดแรงแล้ว ลูก้ารู้สึกสงสารผึ้งน้อย จึงพาผึ้งน้อยไปที่พุ่มดอกกุหลาบแดงที่เต็มไปด้วยเกสร ผึ้งน้อยดีใจมาก รีบดูดน้ำหวานจากดอกกุหลาบจนอิ่มหนำ หลังจากนั้นลูก้าก็เดินทางต่อ จนกระทั่งมาถึงลำธารเล็กๆ น้ำในลำธารใสแจ๋ว มองเห็นปลาตัวเล็กๆแหวกว่ายไปมา ลูก้าอยากข้ามไปอีกฝั่ง แต่ไม่มีสะพาน ลูก้าพยายามกระโดดแต่ก็ไม่ถึง ลูก้าเริ่มรู้สึกท้อแท้ แต่แล้วลูก้าก็เหลือบไปเห็นก้อนหินใหญ่ที่วางเรียงกันอยู่ในลำธาร ลูก้าจึงค่อยๆเดินเหยียบก้อนหินทีละก้อน จนสามารถข้ามลำธารไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อลูก้าข้ามลำธารไปได้ ก็ได้พบกับทุ่งหญ้าสีเขียวขจีที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน ลูก้าวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานในทุ่งหญ้า จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ลูก้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มเหนื่อยและคิดถึงบ้าน ลูก้าเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ ลูก้าได้เรียนรู้ว่าการออกไปผจญภัยนั้นสนุกและน่าตื่นเต้น แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เสมอ และที่สำคัญที่สุดคือการได้กลับบ้านที่อบอุ่น เมื่อลูก้ากลับถึงบ้าน เจ้าของก็ดีใจมากที่เห็นลูก้าปลอดภัย เจ้าของกอดลูก้าแน่นๆ แล้วพูดว่า ลูก้าเป็นแมวที่เก่งมากเลยนะ ลูก้ารู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ลูก้ารู้ว่าไม่ว่าลูก้าจะไปผจญภัยที่ไหน บ้านก็คือที่ที่ลูก้ารักที่สุดเสมอ และการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลูก้ารู้สึกมีความสุขที่สุด